นิยายเสียงเรื่องรักนี้ชั่วนิรันดร์โดยวริษฐา ก่อนรับฟังฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังผลงานต่อไปของวริษฐาด้วยนะคะ รักนี้ชั่วนิรันดร์ตอนที่สี่โดยวริษฐา เช้าของวันใหม่ร่างผอมแห้งของยายปียังคงนอนนิ่งอยู่บนเตียงนอนและมีร่างผอมแห้งผิวกายดำสนิทของจุ๋มนอนปูเสื่ออยู่ใต้เตียงนอนของยายปี เพราะจากเหตุการณ์เมื่อคืน คืนสวดศพคืนที่สองของพรณภา ได้สร้างความอกสั่นขวัญหายให้แก่จุ๋มเป็นอย่างมาก ภาพที่พรณภาเดินเคียงคู่กับทนายความหนุ่มรูปหล่อในงานศพของเจ้าหล่อนเอง ไม่มีใครได้เห็นภาพภาพนั้น มีเพียงจุ๋ม สรุปว่าจุ๋มดวงดีหรือดวงร้ายกันแน่ที่ได้เห็น เพราะจุ๋มคิดไปว่าเห็นเพียงคนเดียว จุ๋มจึงมีอาการเหมือนคนเป็นไข้ นอนหนาวหนาวร้อนร้อนสั่นผวาทั้งคืน ซ้ำยังเพ้ออีกด้วยว่า ทนายความรณพีกับพรณภาเดินเคียงคู่กันเหมือนงานแต่ง ใบหน้ายิ้มระรื่นอย่างมีความสุขด้วยกันทั้งสอง ทั้งที่เป็นงานศพ แล้วก็งานศพของพรณภาเสียอีกด้วย คุณหนูคะ คุณหนูอย่ามาหลอกหลอนจุ๋มเลยนะคะ จุ๋มกลัวแล้วค่ะ กลัวจริงๆ ขนาดมาเพียงเสียง จุ๋มยังฉี่แทบราด แต่นี่มาเป็นตัวเป็นตน จุ๋มกลัว กลัว กลัว จุ๋มเพ้อเหมือนคนเป็นไข้ ดวงตาปิดสนิท หากแต่สองมือยังยกขึ้นปัดนู่นปัดนี่อยู่ตลอดเวลาจนเยปีต้องกระดกศีรษะขึ้นมามองจุ๋มก่อนตวาดแวดขึ้นมา นางจุ๋ม นั่นแกเกิดเป็นบ้าอะไรขึ้นมาน่ะ ถึงนอนเอะอะโวยวายเหมือนคนบ้าอย่างนั้น จุ๋มสะดุ้งและได้สติคืนมา ร่างผอมแห้งจึงลุกพรวดนั่งตัวสั่นเทิม ใบหน้าเลิกลักเหมือนคนเป็นไข้ คุณท่านคะช่วยจุ๋มด้วยค่ะคุณหนูเธอเฮี้ยนจริงๆค่ะ เมื่อคืนจุ๋มเจอเต็มๆเลยค่ะ จุ๋มบอกเสียงสั่นๆ ใบหน้าเลิกลาก ตัวสั่นสะท้านไปทั้งตัว หากอีกฝ่ายกลับยิ้มอย่างเต็มหน้า ยิ้มเสียจนใบหน้าที่เหี่ยวย่น ต้องย่นมากยิ่งขึ้น จนเกือบกลายเป็นเส้นๆ เหมือนขนมจีนที่อยู่ในเข่ง คุณท่านยิ้มคุณท่านไม่เชื่อที่จุ๋มพูดหรือคะ จุ๋มวิงวอนขอความเชื่อถือกับยายปี เสียงอ่อนเศร้า หากอีกฝ่ายยังคงยิ้มหน้าบานอยู่ ก่อนเอ่ยกระไรออกมา ฉันเชื่อแกน่ะนางจุ๋ม เชื่อทุกคำที่แกพูด จุ๋มชะงัก หยุดสั่นสะท้าน แล้วจ้องมองหน้าเยปีอย่างงงๆ นึกเอะใจ ทำไมเยปีจึงเชื่อในวาจาของจุ๋มง่ายนัก ซึ่งมันเป็นการที่ผิดปกติวิสัยของเยปี ไม่สงสัยจุ๋มบ้างหรือคะ ว่าจุ๋มอาจพูดโกหกคุณท่านนะคะ จุ๋มถามอีก หากอีกฝ่ายยังคงยิ้ม แล้วพยักหน้าช้าๆ เพราะสิ่งที่จุ๋มเห็น ใช่แต่เพียงจุ๋มหรอกที่เห็น ยายปีเองก็ยังเห็น ซ้ำเมื่อเสร็จสิ้นจากงานศพพรณภาในเมื่อคืน ดวงวิญญาณของพรณภายังเข้ามาหายายปี และพูดถึงเรื่องราว ระหว่างเจ้าหล่อนกับทนายรณพีให้ยายปีฟังจนหมดสิ้นแล้ว เห็นพรณภาได้รู้จักกับความรัก ซ้ำเขาคนนั้นยังเป็นชายหนุ่มที่เพียบพร้อม ทั้งชาติตระกูล การศึกษา ตลอดจนอุปนิสัย และความหล่อคมจากเขา ยายปีก็แอบปลาบปลื้มไม่ได้ ที่พรณภายังมีโอกาสได้พบเจอกับชายหนุ่มที่คู่ควรกับเจ้าหล่อน เสียดายก็แต่ว่าการพบเจอของทั้งสอง มันอาจผิดเวลาไปอย่างมากล้น มากเสียจนไม่น่าเชื่อว่า ทั้งสองจะได้พบเจอกัน หากไม่มีเรื่องงานศพของพรณภาเกิดขึ้น ทั้งสองก็อาจไม่มีโอกาสได้พบเจอกัน ช่างเหมือนกับว่ากามเทพกลั่นแกล้ง ทั้งสองให้พบรักกันในเวลาที่ไม่ควร แต่ก็ยังถือว่าดีที่ได้พบเจอ คุณท่านเจ้าขา คนกับผีจะรักกันได้ด้วยหรือคะ จุ๋มถาม ด้วยนิสัยที่อยากรู้อยากเห็นของคนรับใช้ทั่วๆไป เสือก อย่าเสือกเรื่องของเจ้านาย แกเตรียมไปจัดหาอาหารมื้อเช้า ให้กับฉันกับหลานสาวของฉันเดี๋ยวนี้ สิ้นคำสั่งอันเป็นประกาศสิทธิ์ของยายปี จุ๋มถึงกับต้องผวาอีกครั้ง แค่หาอาหารมาให้ยายปีนั่น จุ๋มก็พอเข้าใจอยู่หรอก แต่ต้องหาอาหารให้พรณภาที่ตายไปแล้วสิ จุ๋มงง แถมปวดหัวและหวาดกลัว ไปสินางจุ๋ม ยังนั่งทำหน้าเหมือนตกอยู่ในป่าช้าอีกนะแก ยายปีตวาดแวด จุ๋มอยากเถียง ก็มันยิ่งเสียกว่านั่งอยู่ในป่าช้าเสียอีก เพราะบรรดาผีในป่าช้า ยังมีวันที่สัปเหร่อนำร่างไร้วิญญาณไปเผา แต่นั่งอยู่กับบ้านที่ใหญ่โตเหมือนปราสาทราชวัง หากแต่มีผีอย่างพรณภา ที่คอยเรียกใช้ด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นแถมดุดัน นางจุ๋ม เสียงยายปีแวดขึ้นมาอีก คราวนี้จุ๋มพยักหน้าอย่างหวาดหวาดกลัวกลัวก่อนเอ่ยรับคำเสียงสั่นๆ ค่ะ จุ๋มกำลังจะไปจัดการหาอาหารมาให้คุณท่านรับประทาน แล้วก็คุณหนูพาอีกด้วยค่ะ พูดจบ จุ๋มก็ค่อยๆก้าวออกไปจากห้องนอนของยายปี ด้วยขาที่สั่นๆ ใจเต้นระทึกสั่นรัว พอจัดหาอาหารใส่ถาดทั้งสองชุดแล้ว จุ๋มเลือกที่จะนำถาดอาหารสำหรับคนเป็นไปส่งที่ห้องก่อน เพราะยังแอบหวังใจนิดๆว่า ยายปีอาจเปลี่ยนใจ ไม่ใช้ให้จุ๋มนำถาดอาหารไปส่งที่ห้องของพรณภา แต่แล้วจุ๋มก็กลับคิดผิด เมื่อมีเสียงของยายปีเอ๊ะขึ้น จุ๋ม แกนำถาดอาหารนี่ไปที่ห้องยายหนูของฉันได้แล้ว ป่านนี้คงชะเง้อมองหาแกแล้วล่ะ จุ๋มสะดุ้ง เงยหน้าคล้ายทอดสายตาอย่างเศร้าๆ คล้ายวิงวอนขอจะไม่ไปส่งอาหารที่ห้องพรณภา แต่ทว่าคนชราอย่างยายปี ถือเป็นคนชราที่สุดแสนฉลาดล้ำคนหนึ่ง ยายปีจึงอ่านแววตาของจุ๋มออก แกกลัว แกไม่อยากไปที่ห้องของยายหนูใช่ไหม สิ้นคำถามจากยายปี จุ๋มพยักหน้าหงึกหงึก ยิ้มหวานอย่างพึงใจทันที แล้วจุ๋มก็ต้องหุบปากยิ้มแทบไม่ทัน เมื่อมีเสียงของยายปีเอ่ยขึ้นมาว่า งั้นแกก็ไปตามยายหนูมาพบฉันที่ห้องเดี๋ยวนี้ จุ๋มแทบเป็นลมพับเสียขณะนี้ แต่เมื่อสบตากับยายปี และเห็นแววตาดุดัน จุ๋มก็ต้องจำยอม จำใจพยักหน้า ทั้งน้ำตาอย่างขมขื่นใจ ค่ะ จุ๋มกำลังจะไปตามคุณหนู มาพบคุณท่านเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ สิ้นคำจุ๋มก็ก้มหน้าเศร้าๆ เดินอย่างหงอยๆ คอตก ก้าวช้าๆ ออกจากห้องยายปี และก้าวเดินไปยังห้องนอนของพรณภา ไม่นานนัก จุ๋มก็ได้มายืนตัวสั่นๆ ที่หน้าห้องนอนของพรณภา แล้วค่อยๆ ส่งเสียงบอกกับวิญญาณที่ตายแล้ว แต่ยังกลับเข้ามาอยู่ในบ้าน ทำตัวเป็นเจ้านายอีกเหมือนเดิม คุณหนูพาคะ คุณท่านให้มาเรียนว่าต้องการพบคุณหนูค่ะ จุ๋มมาบอกแล้วนะคะ จุ๋มไปละค่ะ สิ้นเสียงที่สั่นๆ อาการที่หวาดผวาของจุ๋ม บานประตูไม้สักทองที่สูงใหญ่ของห้องนอนพรณภา ก็ได้เปิดพรวดอย่างแรงๆ พร้อมกับมีกระแสลมพัดผ่าน เข้ามาจนบานประตูนั่น ได้ปิดเองอย่างอัตโนมัติ เหมือนมีใครเอื้อมมือไปปิด ทั้งที่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น ร่างผอมแห้ง ผิวกายที่ดำยิ่งเสียกว่าดินของจุ๋ม จึงตัดสินใจวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งให้พ้นๆ ไปจากหน้าห้องนอนของพรณภาอย่างรวดเร็ว จากนั้นสายลม ก็ได้กระโชกพัดผ่านหลังจุ๋มไปติดๆ คล้ายกับมีใครเดินผ่านจุ๋มไป จุ๋มต้องหยุดนิ่งกับที่ ยืนตัวสั่นเทิม ความรู้สึกมันหนาวหนาวร้อนร้อนพิกล จนที่สุด ร่างผอมแห้งของจุ๋ม ค่อยๆทรุดกายลงนั่งกับพื้นพรมอย่างช้าๆ แล้วที่สุดก็ทิ้งกายลงนอนราบกับพื้นพรม จากนั้นสติสัมปชัญญะของจุ๋มจะดับวูบลง แต่ก็ยังนอนอ้าปากกว้างตามนิสัยของจุ๋มเอง เสียงปิดประตูห้องนอนของยายปีได้ดังขึ้น ขณะที่บานประตูได้เปิดกว้าง แล้วจากนั้นกระแสลมก็ได้พัดผ่านเข้ามาภายในห้องนอนของยายปีอย่างแรง จนกระแสลมกระทบกับใบหน้าที่เหี่ยวย่นต้องเหี่ยวย่นมากยิ่งขึ้น แต่หากดวงตาคู่เหี่ยวย่นกลับเป็นประกายวาววับอย่างเปี่ยมสุข ยายหนู ยายหนู ยายหนูของยาย มาหายายแล้วหรือ เสียงสั่นๆยานคางของยายปีเอ่ยขึ้น ใบหน้าที่เหี่ยวย่นยังเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม ค่ะคุณยาย พามาหาคุณยายแล้วค่ะ คุณยายมีอะไรกับพาหรือคะ วิญญาณพรณภาถามเสียงเยือกเย็น ให้ยายได้เห็นร่างของยายหนูบ้างได้ไหมจ๊ะ ยายอยากเห็นหน้าของยายหนูนะจ๊ะ คิดถึงเหลือเกิน ได้ยินแต่เสียง ยายปีวิงวอนอ้อนวอนเสียงสั่นเครือ จนวิญญาณพรณภาสงสาร ถ้าคุณยายได้เห็นพาแล้ว คุณยายจะไม่กลัวพาหรือคะ พาไม่ใช่มนุษย์เหมือนคุณยายแล้ว แต่พาเป็นผีนะคะ วิญญาณพรณภาบอกเสียงเยือกเย็นหากอ่อนเศร้า ไม่จ้า ยายรักยายหนูมากกว่าที่ยายกลัวยายหนูจ้า ยายปีบอกเสียงอ่อนเศร้า ร่างบอบบางที่เป็นเพียงเงาจางๆจึงค่อยๆชัดเจนขึ้นในชุดนักศึกษาของพรณภาที่ได้ปรากฏที่ตรงหน้าของยายปี เจ้าหล่อนจบชีวิตขณะที่อยู่ในชุดนักศึกษา ดวงวิญญาณจึงปรากฏให้ยายปี ได้เห็นในชุดนักศึกษา ชุดสุดท้ายที่เจ้าหล่อนสวมใส่ก่อนจบชีวิตลง ร่างบอบบางค่อยๆทรุดกายลงนั่งเคียงข้างกับยายปี เหมือนเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ยายปีถึงกับปล่อยเสียงร่ำไห้โฮ โผเข้าสวมกอดร่างบอบบางของวิญญาณหลานรักอย่างสุดรักสุดอาลัย ยายอยากให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาในขณะนี้เป็นเพียงความฝัน ยายไม่อยากให้เป็นความจริงอย่างทุกวันนี้เลย ยายปีพูดเสียงสั่นสะอื้นหากแต่ใบหน้างามที่ไร้สีเลือดกับยิ้มละไม คุณยายคะ ถ้าคุณยายไม่อยากให้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น พาก็จะกระทำตนทุกอย่างเหมือนกับที่พายังมีชีวิต พาอยู่ในบ้านของเราพูดคุยกับคุณยายทุกๆวัน ดีไหมคะคุณยาย ดวงวิญญาณพรณภาเอ่ยเสียงอ่อนหวานหากแต่เยือกเย็นชวนขนลุกขนชัน ยายปีถึงกับยิ้มจนหน้าย่นอีก แล้วยายหนูจะอยู่กับยายได้หรือจ๊ะ ยมทูตจะไม่มาลากเอาวิญญาณของยายหนูไปจากยายหรือจ๊ะ ยายปีถามอย่างนึกห่วงใย เพราะคงไม่มีวิญญาณดวงใดหรอกที่จะฝืนต่อกฎธรรมชาติการเวียนว่ายตายเกิดไปได้ และเมื่อต้องตายไปแล้ว ยมทูตก็จะทำหน้าที่ของยมทูตคือจับเอาดวงวิญญาณของมนุษย์ที่ดับไปแล้วสู่ยมโลก คุณยายคะ พาก็จะพยายามหลบตัวไม่ให้ยมทูตได้เห็นตัวพาสิคะ และยังมีอีกอย่างที่พาอยากจะขอความช่วยเหลือกับคุณยายค่ะ ยายหนูต้องการความช่วยเหลืออะไรกับยายก็บอกมาเถอะจ้ะ อะไรที่ยายช่วยเหลือยายหนูได้แล้วยายก็พร้อมที่จะช่วยเหลือยายหนูจ้ะ ยายปีบอกอย่างเต็มใจ คุณยายต้องเอาพระภายในบ้านของเราออกจากบ้านไปให้หมดทุกๆองค์ ได้จะได้ยายจะให้นางจุ๋มมันจัดการนิมนต์พระทุกองค์ออกไปจากห้องพระบ้านเราจ้ะ ยายปีพูดเสียงใสๆกังวาน เหมือนเสียงระฆังในวัด ดวงวิญญาณพรณภายิ้มหวาน ยังมีอีกเรื่องค่ะ พาอยากจะขอกับคุณยาย พาขออนุญาตคุณยาย คบกับคุณพี ทนายความประจำตระกูลเรานะคะ พาคิดว่าคุณพีกับพา เราคงเคยสร้างบุญร่วมกันมา แต่อดีตชาติ ชาตินี้เพียงพบหน้ากันไม่กี่ครั้ง เราทั้งสองก็เริ่มมีใจเสน่หาต่อกันแล้วค่ะ ยายปีนิ่ง สมองครุ่นคิด วิญญาณกับมนุษย์ มีใจเสน่หาต่อกัน นั่นหมายถึงทั้งสองรักกัน แล้ววิญญาณกับมนุษย์นั่น จะรักกันได้อย่างไร เกรงว่าสักวันหนึ่ง หากทนายรณพีรู้ความจริงว่า พรณภาไม่ใช่มนุษย์ ดุจเดียวกับเขา พรณภาอาจต้องเจ็บช้ำ เพราะความรักขึ้นมา และคนที่ต้องเจ็บช้ำมากที่สุด ก็คือตัวของยายปีเอง เพราะเมื่อวันนั้นมาถึง ยายปีต้องเจ็บปวดทุกทรมานหัวใจ ด้วยความสงสารต่อดวงวิญญาณพรณภาหลานสาว ที่ยายปีสุดแสนรัก ยิ่งกว่าดวงใจของยายปีเอง ยายเองก็ไม่รังเกียจคุณทนายรณพีหรอกนะ แต่เกรงว่าหากเขารู้ว่ายายหนูของยายไม่ใช่มนุษย์เหมือนกับเขา ยายสงสารยายหนู หากต้องมาพบกับความผิดหวัง ทั้งที่สิ้นลมหายใจไปแล้ว ดวงวิญญาณพรณภายิ้มอย่างเต็มหน้า ไม่นึกหวั่นเกรงในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เรื่องนั้นน่ะ คุณยายอย่าเป็นกังวลไปเลยนะคะ ขอเพียงให้ทุกๆคนในบ้านเราทำตัวเป็นปกติ โดยเฉพาะนางจุ๋ม เพราะพาจะชวนคุณพีมาเที่ยวบ้านเราค่ะ ดวงวิญญาณพรณภาบอกไปตามความประสงค์ของเจ้าหล่อน เยปีเองก็ได้แต่นั่งพยักหน้าหงึกงึกอย่างตามความต้องการของพรณภาเหมือนทุกครั้งที่ยังคงมีลมหายใจอยู่ งั้นคุณยายก็จัดการให้นางจุ๋มมันเชิญคุณพีมาที่บ้านเราเลยนะคะ มาปรึกษาเรื่องงานศพของพาไงคะ ดวงวิญญาณพรณภาพูดอย่างมีแผนการ ใบหน้างามไร้สีเลือดยิ้มละไม ดวงตาที่ไร้แวว กลับเป็นประกาย และมีความมุ่งมั่น อย่างมั่นคงในดวงตาคู่นั้น อีกอย่างนะคะคุณยาย เรื่องรูปภาพติดหน้าโลงศพของพานะคะ พาคิดว่าเรายังไม่ควรติด เพราะหากติดรูปภาพหน้าโลงศพเมื่อใด คุณพีก็จะรู้ทันทีว่าพาตายไปแล้ว ดวงวิญญาณพรณภา วิงวอนร้องขอเสียงอ่อนเศร้า เยือกเย็นต่อเยปี เยปีก็ยังคงเป็นเยปีคนเดิม คือตามใจในสิ่งที่พรณภาปรารถนา ตกลงจ้ายายหนูของยาย แล้วเราต้องติดรูปหน้าโลงศพของยายหนูได้เมื่อไรกันจ๊ะ เยปีถาม เพราะไม่ว่าดวงวิญญาณพรณภาต้องการปกปิด เรื่องที่เจ้าหล่อนนั่นได้ตายไปจากทุกคนไปแล้ว เพราะเจ้าหล่อนคือพรณภาผู้ตาย ไม่ติดรูปภาพเจ้าหล่อนหน้าโลงศพในขณะนี้ แต่สักวันหนึ่งก็ต้องติดรูปภาพหน้าโลงศพเจ้าหล่อนอยู่ดี ไม่วันใดก็วันหนึ่ง โดยเฉพาะวันที่ต้องมีพิธีเผาร่างของพรณภานั่นไง สำหรับรูปภาพหน้าโลงศพของพา ไว้ติดในวันที่ต้องเผาร่างของพาก็ได้ค่ะ ช่วงเวลาที่ยังไม่เผาร่างของพา พาขอมีความสุขกับผู้ชายคนแรกและคนเดียวที่พารักเขานะคะคุณยาย ดวงวิญญาณพรณภาพูดเสียงอ่อนเศร้า ชวนสงสาร จนเยปีต้องเผลอ ปล่อยหยดน้ำตาให้รินไหล ตามร่องแก้มที่เหี่ยวย่นของแกออกมา โถ พรณภาหลานรักของยาย ทำไมหนอ ชีวิตของหลานจึงได้อาภัพถึงเพียงนี้ ตายก่อนวัยอันสมควร ทั้งที่ยังสาวยังสวย ขณะที่มีชีวิตอยู่ ก็ไม่เคยมีความรักให้กับชายใด เมื่อหมดสิ้นลมหายใจไปแล้ว กลับมีความรักกับผู้ชายที่ดีเพียบพร้อมไปเสียทุกสิ่ง ความรักที่ไม่อาจสมหวังได้ มันคงเป็นความรักที่สุดแสนขมขื่น ระทมใจยิ่งนัก ยิ่งเสียกว่าคนอกหัก เพราะคนที่อกหัก ก็ยังมีโอกาสแสวงหาความรักครั้งใหม่ได้ แต่กับผู้ที่วายชนไปแล้วเล่า จะแสวงหาความรักได้จากผู้ใดกันเล่า นะคะคุณยาย พาขอ ขอรู้จักและได้มีโอกาส ได้เรียนรู้กับคำว่ารัก และอยู่ใกล้ชิดกับความรักให้ยาวนานที่สุดเท่าที่พาจะทำได้ ดวงวิญญาณพรณภาออดอ้อน เสียงอ่อนหวานเยือกเย็น จ้ะ ยายหนู เมื่อยายหนูต้องการสิ่งใดแล้ว ยายก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ และสนับสนุนยายหนูทุกๆเรื่องจ้ะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นการฝืนต่อกฎธรรมชาติ ยายก็ยอมจ้ะ เพื่อหลานรักคนเดียวของยาย ยายปีเอ่ยเสียงอ่อนเศร้า ทั้งรัก ทั้งสงสารพรนภา หลานสาวคนเดียวของแกอย่างจับขั้วหัวใจ วิญญาณพรนภาขอเพียงมีความรัก กับผู้ชายที่ดีพร้อมเพียงคนเดียว ทำไมยายปีจะยอมไม่ได้ ยิ่งกว่านี้ ยายปีก็ยอม หากเมื่อยมทูตต้องการชีวิตของยายปี เพื่อแลกกับชีวิตของพรนภา ยายปีก็ยอม ถือเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดแล้วสำหรับยายปีคนแก่ที่ใกล้นอนโลง